กัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับโอ้ยซูมกล้องหน่อยซูมกล้องหน่อย เรียบร้อยครับ
อะไรวะ ไม่ต้องตีล้อลิงตลิ่ง
โอ้ยติดติดติด
ชุด ยุด
มาเอาปากคาบอยู่อะ งานเข้า <laughs> เอาปากคาบหญ้าอยู่นะครับ ขึ้นมา ดิ้นดิ้น
คนเหลือเชื่อปาก
ดิ้น สั่งได้สั่งได้ โอ้ ตรงนี้ดีกว่า โอ้ยโอ้ย ไม่ไหว
เนื้อชาเหนียว
เป็นกบยางนะครับผม กบยางแก้คัน สุดแล้วนี่ ก็สภาพหมายนะครับเป็นพื้นที่คลองโล่งๆนะครับโล่งๆเลยน้ำโล่งๆปลาเนี่ยก็จะอาศัยนอนอยู่ตามช่องนะครับจะสังเกตว่ามันจะมีเป็นเวิ้งนะครับเป็นหลุมๆเป็นที่ตื้นที่ลึกนะครับ เป็นหลุมๆนะครับให้เราตีเลาะชายตลิ่งนะครับผม ถ้ามีตัวเนี่ยตีไม่กี่ไม้ครับก็ออกมากัดแน่นอนครับ ถ้าไม่มีก็ย้ายที่อื่นนะครับผมตีไปเรื่อยๆตัวนี้เป็นกบยางแก้คันนะครับสีชมพูครับ สุดยอดมากกับปลาช่อนนะครับผม ไซส์พอได้ครับตัวนี้ โอเคครับสุดยอดมากครับ